สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลของสำนักถังนะครับ สำนักถังก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ของปฏิทินโต้หลัว การก่อตั้งสำนักถัง จุดประสงค์หนึ่งเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นสำหรับการเตรียมการต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธ โดยถังซานได้นำชื่อของสำนักมาจากสำนักถังจากโลกเดิมนะครับ และมีเจตนารมณ์ในการสร้างสำนักถังให้ยิ่งใหญ่ในทวีปโต้หลัวโดยภายหลังได้ดำเนินธุรกิจการขายอาวุธลับเป็นหลัก เริ่มก่อตั้งโดยถังซาน หมาหงจิ้น เอ้าซือขา นิ่งหลงหลง และสี่ตระกูลความสามารถเดี่ยว ปี สองพันหกร้อยห้าสิบหก สำนักถังเข้าร่วมสงคราม กองกำลังวิญญาณจารย์ของสำนักถัง สองพันสามร้อย คน ได้เข้าร่วมสงคราม ภายใต้การนำของถังซาน ในภาคหนึ่งเป็นการก่อตั้งสำนักเพื่อเป็นรากฐานต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธ ภายหลังสงครามได้ดำเนินการธุรกิจขายอาวุธให้กับทวีปต่างๆการดำเนินการต่างๆภายในสำนักจะผ่านมติที่ประชุม โดยทุกคนมีหนึ่งคะแนนสำหรับการโหวต สำนักถังมีส่วนสำคัญมากในการต่อสู้ในสงครามครั้งสุดท้าย หลังจากจบสงครามก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจการใดๆเกี่ยวกับจักรวรรดิอีกนะฮะ ที่ตั้งเดิมของสำนักถังนะครับจะอยู่ที่ทวีปโต้หลัวอาณาจักรเทียนโตทิศใต้ของเมืองเทียนโตนะครับ หน่วยงานในสำนักถังนะครับ หอยุทธมีหน้าที่การฝึกฝนการต่อสู้ภายนอก หอว่องไวทำหน้าที่เป็นหน่วยข่าวกรอง หอพลังทำหน้าที่ผลิตอาวุธเป็นหลัก หอป้องกันทำหน้าที่ก่อสร้างและป้องกันเป็นหลัก หอโอสถทำหน้าที่วิจัยและรักษานะครับ วิจัยยาต่างๆนะครับ ทั้งยาพิษแล้วก็ยารักษาเนาะ สำนักถังในภาคสองนะครับ เนื่องจากการมาถึงของทวีปสุริยันจันทราที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอาวุธวิญญาณ อาวุธลับของสำนักถังเทียบไม่ได้กับอาวุธวิญญาณนะครับ ก็คืออาวุธวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราเนี่ยใช้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถต่อสู้ได้สูสีกับราชทินนามพรหมยุทธ์เลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากอาวุธลับของสำนักถังเนาะ อย่างเช่นพายุดอกเข็มสาลีเนี่ยก็ฆ่าราชทินนามพรหมยุทธ์ไม่ได้นะครับ โจมตีได้ในระดับมหาปราชญ์วิญญาณเนาะ หรือดอกบัวพุทธพิโรธถังเองเนี่ยถามว่าสามารถต่อกรกับราชทินนามพรหมยุทธ์ได้ไหม สามารถต่อกรได้ครับ แต่ว่าโครงสร้างของอาวุธลับเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็ดอกบัวพุทธพิโรธถังกับพายุเข็มดอกสาลีเนี่ยข้อเสียเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าอาวุธวิญญาณเนี่ยโครงสร้างจะซับซ้อนน้อยกว่า และอายุการใช้งานนานกว่านะครับ สามารถใช้ได้เรื่อยๆเนาะ อาวุธลับจะแรงก็จริง แต่ว่าอย่างว่าเนาะข้อจำกัดมันเยอะนะครับการค้าของสำนักถังจึงไม่ได้ดำเนินต่อไป และไม่นานสำนักถังก็ค่อยๆล่มสลาย จนเหลือสมาชิกไม่กี่คน ก่อนที่จะถูกฟื้นฟูใหม่โดยถังหยา และได้รับความช่วยเหลือจากเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ นำโดยเป้ยเป้ย หัวอีเห้า และคนอื่นๆ จนสำนักถังกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ต่อมาได้ร่วมมือกับแผนกวิจัยวิศวกรวิญญาณของโรงเรียนสื่อไลเคอร์เนาะ สถานที่ตั้งของสำนักถังในภาคสองนะครับ ทวีปโต้หลัว ภาคกลางของทวีปโต้หลัว ทิศตะวันออกของเมืองสื่อไลเคอร์นะครับ ก็คือย้ายสำนักงานมาที่ เมืองสื่อไหลเคอร์เนาะซึ่งเมืองสื่อไหลเคอร์เนี่ยตั้งแทนที่จักรวรรดิวิญญาณยุทธนะครับก็คืออยู่ในภาคกลางของทวีปเลยเนาะหน่วยงานในภาคสองนะครับสำนักฝ่ายในทำหน้าที่เป็นงานธุรการงานวิจัยและสร้างอาวุธวิญญาณสำนักฝ่ายนอกทำหน้าที่ในการต่อสู้และการทำภารกิจภายนอกเนาะสำนักถังในภาคสามนะครับเป็นสำนักถังที่ได้รับการฟื้นฟูมาตั้งแต่ภาคสองแล้วเนาะและยังได้ดำเนินการวิจัยเทคโนโลยีร่วมสมัยปรับปรุงให้เข้ากับอาวุธลับสำนักถังมากขึ้นและในภาคนี้สำนักถังได้แยกตัวออกมาจากหน่วยงานของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์หลังจากที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ยุบแผนกวิศวกรวิญญาณและพัฒนาแผนกเกราะยุทธแทนการพัฒนาทางเทคโนโลยีของสำนักถังจัดได้ว่าอยู่ในอันดับหนึ่งของทวีปโต้หลัวโดยสำนักงานใหญ่ของสำนักถังมีอยู่สองแห่ง หนึ่ง ตั้งอยู่เมืองสื่อไหลเคอร์และอีกหนึ่งซึ่งเป็นสาขาหลักที่แท้จริงอยู่ที่เมืองเทียนโตใต้พื้นดินของสำนักถังสำนักงานใหญ่เมืองเทียนโตมีขนาดใหญ่ล้วนเป็นรากฐานสำคัญที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักถังถือกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของร่วมกันเป็นโรงงานผลิตหุ่นจักรกลและอาวุธที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีสาขาย่อยที่ขยายไปถึงจักรวรรดิซิงหลัวใหม่และจักรวรรดิโต้หลิงใหม่ซึ่งอยู่คนละทวีปนะครับหลังจากสำนักงานใหญ่เมืองสื่อไหลเคอร์ถูกโจมตีโดยวิญญาณจารย์ชั่วร้ายมีราชทินนามพรหมยุทธ์เก้าคนเสียชีวิตในเหตุการณ์ระเบิดรวมผู้สูญเสียทุกคนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนสาขาย่อยถูกบังคับให้ปิดตัวลงทั้งหมดเหลือเพียงสาขาเทียนโตการผิดใจกับสหพันธรัฐทำให้สำนักถังต้องปรับตัวเป็นองค์กรเคลื่อนไหวใต้ดินในช่วงสุดท้ายได้ร่วมมือก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่โดยได้รับการจัดสรรพื้นที่ในเมืองสื่อไหลเคอร์สร้างห้องวิจัยนะฮะหน่วยงานสำนักถังในภาคสามนะครับวิหารพรหมยุทธ์อำนาจสูงสุดของสำนักถังสำนักถังฝ่ายในหอคุมกฎรับผิดชอบคุมกฎแก้ไขข้อพิพาทหออุทิศมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่เข้าสังกัดหอประจันบานสมาชิกถูกเรียกว่านักรบในเงามืดมีสีระดับขาวเหลืองม่วงดำปัจจุบันมีสมาชิกสองร้อยคนหมายถึงปัจจุบันในภาคสามนะครับสีขาวมีสีวงแหวนขึ้นไปและมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษมีเกราะยุทธอย่างต่ำหนึ่งชิ้นสีเหลืองผู้ใช้เกราะยุทธหนึ่งอักษรครบชุดสีม่วงผู้ใช้เกราะยุทธสองอักษรครบชุดสีดำผู้ใช้เกราะยุทธสามอักษรครบชุดสำนักถังฝ่ายนอกจะมีสามหน่วยงานนะครับมีหอพลังน่าจะทำหน้าที่เหมือนกับในภาคแรกนะครับหอว่องไวเป็นหน่วยข่าวกรองของสำนักหอป้องกันเป็นหอการสร้างของสำนักนะครับโครงสร้างสมาชิกในองค์กรแบ่งเป็นผู้ดูแลเก้าขั้นผู้ควบคุมสามขั้นเหนือกว่านั้นคือผู้มีตำแหน่งระดับสูงของสำนักถังสำนักถังหน่วยนอกดำเนินการภายใต้ชื่อบริษัทเซียนจือถังเหมินจำกัดโดยในตำแหน่งแต่ละขั้นต้องทำภารกิจสำนักเก็บคะแนนเพื่อเลื่อนขั้นเมื่อมีคุณสมบัติตามความสามารถที่กำหนดถึงจะมีสิทธิ์เลื่อนระดับและรับผลประโยชน์ที่มากขึ้นผู้ดูแลเก้าขั้นสามารถทำงานในหน่วยงานนอกได้เท่านั้นขั้นสี่เทียบเท่าผู้บริหารบริษัทขั้นห้าเทียบเท่าผู้บริหารแผนกขั้นหกสามารถให้การรับรองสมาชิกเข้าร่วมสำนักถังผู้คุมขั้นสามมีคุณสมบัติในการเข้าหน่วยใน ผู้บริหารระดับสูงจะมีเจ้าสำนักรองเจ้าสำนักและผู้อาวุโสนะครับสามตำแหน่งต่อไปสำนักถังในภาคสี่นะครับในภาคสี่สำนักถังได้ย้ายเข้าไปในเมืองสื่อไหลเคอร์และเปรียบเสมือนองค์กรเดียวกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โดยหัวหน้าระดับสูงของสำนักถังล้วนมาจากเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์เทคโนโลยียังล้ำสมัยมากที่สุดและทรงอิทธิพลที่สุดในทวีปโต้หลัวสถานที่ตั้งภายในเมืองสื่อไหลเคอร์นะครับอันนี้จะไม่ได้อยู่กำแพงชั้นนอกเมืองสื่อไหลเคอร์แล้วเนาะจะอยู่ภายในกำแพงเลยนะครับติดกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เลยเนาะหน่วยงานในภาคสี่นะครับสำนักถังฝ่ายในงานธุรการงานวิจัยและสร้างอาวุธวิญญาณสำนักฝ่ายนอกทำหน้าที่ต่อสู้และทำภารกิจภายนอกนะครับต่อไปทักษะสำนักถังนะครับซึ่งเราก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับทักษะที่หนึ่งวิชากำลังภายในเสียนเทียนนะครับเป็นเคล็ดการโคจรการฝึกฝนเนาะเคล็ดวิชาที่สองเคล็ดวิชาเนตรปีศาจสีม่วงมีอยู่ด้วยกันสี่ระดับระดับที่หนึ่งมองเห็นรายละเอียดระดับที่สองมองเห็นเป็นวงกว้างระดับที่สามมองเห็นเล็กละเอียดระดับที่สี่ไร้ขอบเขตเห็นทุกสรรพสิ่งวิชาที่สามนกกระสาจับมังกรทักษะที่สี่เคลื่อนไหวดุจเงาพายทักษะที่ห้าหัดหยกเล้นลับทักษะที่หกร้อยศาสตราลับทักษะที่เจ็ดวิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนแปดสิบเอ็ดกระบวนภายในภาคสองเป็นต้นไปวิชาค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนกลายเป็นวิชาสืบทอดกันภายในสำนักถังนะครับวิชาที่แปดกายาอ่อนแปดกระบวนท่าวิชากายาอ่อนในภาคสามกลายเป็นวิชาที่ถูกสืบทอดของสำนักถังน่าจะเป็นวิชาของเสี่ยวอูนะครับชื่อคล้ายกันเนาะอาวุธลับสำนักถังประเภทกลไกประเภทกลไกสามารถใช้ได้โดยบุคคลทั่วไปนะครับถึงไม่มีพลังวิญญาณหรือไม่มีพลังใดๆเลยก็สามารถใช้ได้นะฮะอาวุธลับอันดับที่หนึ่งดอกบัวพุทธพิโรธถังอาวุธลับอันดับสองพายุเข็มดอกสาลี่อาวุธลับอันดับสามนกยุงลำแพนอาวุธลับอันดับสี่หน้าไม้จูเก๋อนะครับในภาคสองถูกคิดค้นและพัฒนากลายเป็นปืนใหญ่เทพจูเก๋อเหลียงก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้นคือเอาหน้าไม้จูเก๋อเนี่ยประเภทกลไกเนี่ยไปผนวกเข้ากับอาวุธวิญญาณนะครับไม่สามารถพกพาได้นะครับเอาไว้ติดป้อมกำแพงหรืออะไรพวกนี้ครับเป็นเหมือนปืนใหญ่เนาะอาวุธลับอันดับห้าระเบิดลูกปลายปิดวิญญาณนะครับอาวุธลับอันดับหกเงาปรสิตสังหารอาวุธลับอันดับเจ็ดปลอกแขนธนูไร้เสียงอาวุธลับอันดับแปดมีดติดรองเท้าอาวุธลับอันดับเก้าหน้าไม้ติดหลังอาวุธลับอันดับสิบกรงเล็บเทพเหินเวหาอาวุธลับทั่วไปจะมีอยู่ด้วยกันหกชิ้นนะครับเข็มเจาะกระดูกเข็มหนวดมังกรเข็มเพลิงอัศนีเข็มทลายเกาะเข็มทรราชและเข็มเจ็ดสังหารอาวุธลับสำนักถังประเภททักษะนะครับต้องใช้โดยผู้มีวิชาลับสำนักถังเช่นวิชาเสียนเทียนวิชานกกระสาจับมังกรหัดหยกเร้นลับเป็นต้นและการใช้งานเนี่ยต้องใช้งานภายใต้กำลังภายในเสียนเทียนเท่านั้นนะครับทักษะอาวุธลับที่หนึ่งน้ำตากวนอิมทักษะอาวุธลับที่สองโลหิตโพธิสัตว์ทักษะอาวุธลับที่สามเทียบเชิญยมบาลทักษะอาวุธลับที่สี่ หนึ่งพันราตรีทักษะอาวุธลับที่แปดหนวดมังกรก็คือข้ามไปเลยเนาะทักษะอาวุธลับที่เก้าหงล่อเก้าปักษาทักษะอาวุธลับที่สิบวัฏจักรปีกค้างคาวจะแบ่งเป็นทักษะย่อยห้าทักษะนะครับทักษะแรกวัฏจักรปีกค้างคาวดาวตกโผนเดือนทักษะที่สองวัฏจักรปีกค้างคาว ร้อยวิหกคืนสู่รัง ทักษะที่สาม วัฏจักรปีค้างคาว นางฟ้าโปรยดอกไม้ ทักษะที่สี่ วัฏจักรปีค้างคาว เข็มเหล็กผงยิงเงา ทักษะที่ห้า วัฏจักรปีค้างคาว สะพาน ยี่สิบสี่ แสงจันทร์นะครับ ไอสะพาน ยี่สิบสี่ แสงจันทร์เนี่ยเป็นทักษะที่ถังซานคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าโลกเดิมของถังซานรู้สึกว่าจะไม่มีแหวนมิติหรือเปล่านะครับ หรือเครื่องมือมิติที่ช่วยเก็บของครับ พอมาโลกโต้หลัวที่มีอุปกรณ์เก็บของก็เลยใช้อุปกรณ์เก็บของเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าสะพาน ยี่สิบสี่ แสงจันทร์นะครับ ก็คือเรียกอาวุธลับทั้งหลายออกมาจากอุปกรณ์เก็บของแล้วซัดใส่ศัตรูนะครับ ถังซานก็เคยใช้ให้ดูเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของสำนักถังนะครับ ถ้ามีข้อใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ